สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Melody in Game กับขนมโก๋สิจ๊ะนะคะ คลิปนี้นะคะก็ตามสัญญาค่ะที่ เคยให้ไว้นี่ <laughs> จากคลิปที่แล้วนะคะที่ขนมโกไปเปิดหาพี่กล้าหาญใช่ไหมใช้ สามพันสองร้อยห้าสิบ ruby อันนั้นน่ะเสร็จแล้วมันยังไม่ได้กล่องโคลอี้ระดับ S ค่ะ ก็เลยรอบนี้เนี่ยไป ตามล่าหา ruby นะคะ ก็เก็บเก็บมาได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง ruby ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะสามารถเปิดกล่อง S ได้แล้วนะคะ โอเค รอบนี้เนี่ยขนมโกจะเปิดแพ็คสี่แพ็คนะคะ คิดว่า ได้อะไรก็ช่างมันเถอะ <laughs> เพราะว่าเราสนใจที่กล่อง S ค่ะ ก็ไม่ได้เปิดตามเรทนะคะ โอเค เออสงสัยใช่ไหมว่าโกได้ ruby มายังไงแบบเร็วจังอะไรนี่ <laughs> นี่ค่ะ กดได้จากกิจกรรมเช็คชื่อนี่ไง วันแรกนะคะ ได้สองร้อย ruby นะคะ ได้มาฟรีๆอ่ะสองร้อย ruby โชคดีมากเลยนะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ก็เนี่ย quest ผ่านพอดีค่ะ เป็น quest กำจัด monster นะคะ บอสนะคะ ในการผจญภัยเนี่ย เก้าพัน ตัวเนี่ยก็ทำครบพอดีค่ะ ก็เฮ้ย เก้าพัน หรือ หรือ แปดพัน กว่าๆก็ไม่รู้ก่อนหน้าเนี่ย ก็ ก็ได้มานะคะ ruby จากตรงนี้ด้วยอ่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น arena ค่ะ ลืมค่ะ ยังไม่ได้กดรับรางวัลค่ะ เกือบพลาดแล้ว <laughs> ก็ได้มาอีกประมาณ สามร้อย กว่าๆ ruby นะคะ ก็เนี่ย รวมๆก็จากการฟาร์มด้วยอะไรด้วยก็ปาเข้าไป หนึ่งพัน กว่าๆ ruby ละ ตามนี้แหละ โอเคค่ะ เข้าไปดูกันเลยดีกว่า นี่ที่ขนมโกบอกนะคะว่ากล่องโคลอี้โกเนี่ย ระดับ A แบบใกล้แล้วอะ ปริมปริม S เต็มทีแล้วนะคะคิดว่า หนึ่งพัน เนี่ยน่าจะพอค่ะ สี่แพ็ค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ลุ้นดีไหมเนี่ย สี่แพ็คนี้เนี่ย <laughs> โอเคป่ะ เริ่มกันเลยค่ะ แพ็คแรกนะคะ มาดูกันซิว่าเราจะได้การ์ดทองมากี่ใบนะคะ พึบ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  สี่ใบค่ะ <laughs> รอบนี้ขนมโกจะเปิดการ์ดดำออกก่อนเลยละกันค่ะ ใบแรกไม่มีแสงนะคะ Black Rose ค่ะ ใบที่สองก็ยังไม่มีแสงนะคะ เซราอ่ะเซราก็โอเคค่ะ ก็ยังไม่เต็ม สี่สิบ เดี๋ยวเอามาทำต่อนะคะ ใบที่สาม บา เออ บารอน <laughs> ใบที่สี่ เตียวเซียน โอเค รอบนี้ ผ่านไปโดยที่ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะคะ ไม่มีแสงอะไรให้ลุ้นค่ะ <laughs> โอเค คือมันนอกเลทไง เรายังจะหวังแสงไหม ไม่แล้วกันเนาะ <laughs> โอเค มาเปิดอันต่อไป นี่แน่ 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 ไอ้ไม่มีนะคะ เดซี่ห้าดาว โอเค เดี๋ยวเอามาตีบวกค่ะ เตียวเซียดมาอีกละ <laughs> เอเรีย โอเค ไป ลุยกันต่อแพ็คที่สามค่ะ ไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ <laughs> ไปด้วยความหมดหวังในการเปิดแพ็ค <laughs> สามใบค่ะ เปิดไป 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 ไม่มีแสง คลีโอ จูพี คลีโอ อีกแล้วเฮ้ย มันชอบได้ตัวซ้ำๆจังเลยอ่ะ แหม จริงๆโกอยากได้เรกับต้าเฉียวนะ เพราะว่ามันจะเป็นจิ๊กซอว์ที่โกยังขาดอยู่นะคะ เอาละค่ะ แพ็คสุดท้าย สามใบค่ะ เปิดออกก่อน เปิดออกก่อน เปิดออกให้หมด เปิดออกให้หมด เฮ้ ใบแรก เอ้ย สนิปเปอร์ ใบที่สอง เอ้ย บาลอนมาอีกแล้ว <laughs> สุดท้ายนะคะ ไปเจียว โอเค เรียบร้อยค่ะ สี่แพ็ค อ่า นี่ไง กล่องโคลอี้ของขนมโกได้ระดับ S แล้วค่ะ แรกเลย นี่ รับมาแล้วเรียบร้อยค่ะ เอาละ ไป ออกออกออก นี่นะคะ ไปรับที่ซองจดหมายค่ะ ข้างล่างสุดเลย นี่ได้มาแล้วนะคะ สองกล่องนะคะ ก็ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ <laughs> คือเท่าที่ทราบๆมานะคะ ก็มีทั้งแบบ ดีใจแล้วก็เสียใจนะคะ กับกล่อง S นะคะ แต่ว่า ขนมโกะขอเป็นแบบดีใจเถอะนะ <laughs> คือทำใจเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าได้อุปกรณ์กษัตริย์มาเนี่ยจะรับได้ไหมอะไรเงี้ย เออ ก็โอเคค่ะ ขนมโกะได้ทำการเลือกไว้แล้ว ถ้าเกิดว่าได้กล่องกษัตริย์นะคะ <laughs> เอ้ย ได้อุปกรณ์กษัตริย์นะคะ โอเคปะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปกดรับกันเลยดีกว่าที่กล่องแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม คริส เฮ้ย คือคริสก็เลเวลสามสิบเท่านั้นเองนะคะ เฮ้ย ได้คริสมาก็โอเคนะ เออ ไม่ได้พี่กล้าก็ไม่เป็นไร ได้คริสมาก็ เดี๋ยวเอามาทำต่อค่ะ เป็นเวลสามสิบสอง ก็จะสามารถใส่ gem ใส่อะไรได้เนาะ อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ แบบนี้นี่รอช้าไม่ได้นะคะ เปิดเลยค่ะ กล่องที่สอง ริน ได้รินมาแล้ว อุ้ยดีใจค่ะ ตอนนี้น้องรินของขนมโกเนี่ยเลเวลสามสิบหกค่ะ ก็ได้ตัวนี้มาก็จะเป็นเลเวลสามสิบแปดค่ะ เย้ <laughs> ดีใจนะคะ ก็อยากให้เลเวลสี่สิบกันไวๆค่ะ ก็ อุ้ยไม่ได้พี่กล้า แต่ว่าได้สองตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โกแบบอยากได้มากเลยนะคะ ดีใจค่ะดีใจ ไปเดี๋ยวเราออกไปก่อนดีกว่า <laughs> เฮ้ย นอกจากนี้แล้วนะคะ ขนมโกเนี่ยไม่ได้หยุดแต่เพียงเท่านี้นี่ ขนมโกมี Seven Knights สี่ดาวแบบไปเรียกค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าได้มาจากคะแนน Seven Knights นั่นเอง อันนี้จะเป็นคะแนน Seven Knights ที่ขนมโกสะสมได้มาครบ หนึ่งพัน นะคะ เป็นครั้งที่สองอ่ะเดี๋ยวให้ไปดูก่อน นี่มันได้มาจากตรงนี้ค่ะ สงครามชิงปราสาทนั่นเองค่ะ นี่มันอยู่ตรงนี้นะ มุมขวามือบนนะคะ คะแนน Seven Knights ตรงเนี้ย ขนมก็กดรับมาค่ะก็ถ้าตีในแบบปกตินะคะ แล้วได้กล่อง S เนี่ยก็จะได้มา สิบห้า คะแนนเนาะ ก็สะสมมาอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดตลอดเรื่อยๆ ก็ครบ หนึ่งพัน เองแหละ เอออันนี้เป็นครั้งที่สองที่ขนมโกได้มาแล้ว <laughs> โอเคค่ะ เราไปกดรับกันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ คือดวงมันมา มันต้องให้ถึงที่สุดนะคะ <laughs> สำหรับ Seven Knights เนี่ยขนมก็อยากได้ทุกตัวเลยนะ ยกเว้นน้องเจฟนะคะ นอกนั้นเนี่ยได้หมดเลย <laughs> เพราะว่าน้องเจฟเวลสี่สิบแล้ว เอาละค่ะ ไปกดรับเลย เฮ้ย ลูดี้ ลูดี้ขนมโกเลเวลสามสิบแปดนะคะ ลูดี้นี่ก็ เออ ก็ได้ คือลูดี้เป็น เป็นลูกรักค่ะ <laughs> แต่ว่าตั้งแต่อีวาน awake นะ ลูดี้ขนมโกก็ตกกระป๋องไปเลยนะคะ ไม่ได้เอามาใช้เลย เสียดาย เสียใจ โอเค โอเค ได้ลูดี้มาก็เดี๋ยวเอาไปทำเวลสี่สิบค่ะ <laughs> ส่วนตัวอื่นนะ คือจริงๆอะอยากได้ไอรีนหรือไม่ก็เดโลนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งเวลสามสิบสองกันทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็ทำทีมมังกรยังไม่ได้เลย เพราะว่าอยากจะได้ไอรีนนะ <laughs> เดโลนก็ได้อะคือตอนนี้ใช้คาม่านะคะ มาแทนเดโลน <laughs> ในสำหรับการตีมังกรนะก็ <sighs> ลูดี้ก็ลูดี้ค่ะ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะสำหรับขนมโกนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดไว้แล้วแหละว่าอาจจะได้เป็นอุปกรณ์กษัตริย์นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ค่ะ <laughs> ก็ได้อัศวินที่ยังไม่เคย ไม่ใช่ยังไม่เคยได้สิ ได้อัศวินที่ยังไม่แบบยังไม่เต็มสี่สิบมานะ ก็ดีใจมากเลยได้มาสามตัวเย้ๆ เอาล่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูขนมโกเล่นเกมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ขนมทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากคุยกับขนมโกหรือว่ามีเรื่องราวอยากจะปรึกษาอะไรยังไงเนี่ย ก็เข้ามาคุยในแฟนเพจได้เลยค่ะ ขนมโกทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เข้ามาคุยกันเลย สำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย